สวยงามมากครับหาดทราย แดงแดง งามงาม งามคักทะเลกัน ทะเลสวยทะเลงามครับพี่น้องเบิ่งนำกัน งามบ่ทะเลงามบ่ ผมว่างามอยู่นะทะเล เอ้าหน่อยๆก็เรียนเอ้า เอ้า ทะเลงามบ่พี่น้อง โซนทางนี้ก็จะเป็น ไอ้ที่นอน นี่สำหรับนักท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ เอามีแห้ง ย่างเที่ยวทะเลแล้วก็ มานั่งเซามีแห้งกินข้าว พักผ่อนหย่อนใจโอ้ เจ้ามาแต่ไสน้อ งามบ่พี่น้องงามบ่